เขาใส่มือมาสิบอด เอาละ
อ๋อ
นะครับ
อาเวะ เขาขายปลานิลปูด้วย ยัง บายบายเอ้ย บาย มีแล้วครับ มีแล้ว แต่มันทำยาก อยู่แล้วก็ต้อง อุ้ม แกขี่มอเตอร์ไซค์ทั้งวันเลยนะเนี่ย แต่ก่อนแกขี่ ตักริมคลองนายังหลังมาโผล่ นี่ มัน ลูกน้อง
กินน้ำก็ กินน้ำก็ พอแล้วมั้งเสี่ยบอย เสร็จยัง
ใช่ไหม
หน้าหีชิบหายพี่บอย นายขอต่อยพี่บอยหนึ่งทีอ่ะ
อร่อยไหมล่ะ
เฮ้ยถ่ายทำไมวะ
ฮะ
อะ
เอาถ่ายรีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวป้าพี่บอย
อะไร
ถ่ายทำไม
ถ่ายดิ
บอแซบ
แซ่บบอ
บอ
บ่แซ่บก็อย่าสิแตก
อืมใช่ บอแซมก็คายออกมา
บอกว่ากูอยากแสดงดิลำ
ใช่กูหิวข้าว
นี่ครับวันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวครับ
ว่าแกจะรีวิวร้านนั้นแล้วกูบอกว่าอย่าเลยพี่นาย
นี่ครับ
ไม่อย่าส่องหน้าดีก็จะส่องหน้าเขาไอ้ส่อง
อย่าส่องหน้าสิอย่าส่องหน้าเดี๋ยวเปื้อน
ส่องตูดได้นะ
ส่อง ไอ้อย่าส่องหน้าไอ้ส่องปากที่มันยัดเข้าไปอ่ะว่าอร่อยไม่อร่อยให้ดูที่
มึงสู้มีอีก ได้
นายได้หนึ่งชิ้น
หมูสับบ้าน
พี่ว่าไปถ่ายคลิปหกล้อไหม ฮะ พี่บอย
ไม่ไป
พี่ไม่ไปจริงนะ
มีร้านไหนไป
พี่จำได้ไหมพี่อยากรู้ไหมอื่นตรงไหนพี่บอย อยากรู้ไหม
คือที่ไหน
ตรงสี่เหลี่ยมเนี่ย
ไม่ใช่ กัมพูชา ไปดูไหม พี่บอย
เอาแม่เองที่เตี้ยวปรับพังมามีเฮอจริงๆได้ปรับแม่ตัวโอ้ยนี่อด
แม่ไม่อยู่แม่พี่บอย
รู้นะบอย
ปันอบโต
ไม่ว่าส้มใส่น้ำผึ้งเนี่ย
ตึกอะไรลูก
กิโลร้อยเนี่ย
กดเหอะเนาะ อาจจะเฮียนจะซี่เตี้ยตา เตี้ยพี่เจได้หรอคือจะซี่ไม่สมเคยไปไหม
ไปบ่อยเลย
มีทั้งข้าวทั้งอะไรด้วย
เออ ไป
กินข้าวด้วย
ฮัลโหล นี่เกาเหลามายาย เกาเหลาอะตอม
เออมาโยก
มีเอากี่ถุง
อร่อยมากครับ
โอเค
ครับ
ไม่งอกไม่เทียมเจียว
ฮะ เจียวถั่วงอกจ้าลองด่าเสดยจ้ะนาเอาไหม
ก็เราไม่ใส่เส้น
นา
ใส่ผักใส่เนื้อแต่ใส่ผักใส่เนื้อแต่ไม่เอาถั่วงอกกับกระเทียมเจียว โอเค
งั้นเอากระเทียมดอง
เฮ้ยเล่นไพ่นี่
ผมซื้อพี่เปล่า
ผมสิแม่ตาละ20
เจ้าของมงไก่
กล้อง
เป็นเฮียอะไร
โยได้ดมันลวกและแซดไปเนาะแต่กินมันซี่ถั่วงอกเนาะบางคนเขาไม่ชอบกินมันไม่ชอบกลิ่นมัน
ญี่ปุ่นเนื้ออย่างเยอะ เนื้อญี่ปุ่นโคตรเยอะนั่นน่ะ
เออญี่ปุ่นใส่เนื้อให้มันอะไรเยอะเลย
เขาก็ซื้อมาไม่ว่าเฮ้ย
กูได้3 ชิ้นเนาะคุณเลน
แล้วญี่ปุ่นใส่เนื้อให้มันเยอะ ป่าเอาแดงให้ปาก
เฮ้ยพี่บอยถ่ายคลิปเหรอ
ปอตังปลิวนะป่ะ
เอาอะไรเร็วๆ
ไอ้ดอก ไอ้ดอก มานี่ เฮ้ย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 ตีกับไก่พี่เปล่าไอ้น้องเฮ้ยจะทำขอดูไก่ ไก่ใครเขาดูหน่อยไก่ใคร
กระเทียมจะไม่ต้องใส่ข้างบนให้เขาใส่แต่ หัวไชโป๊หัวไชโป๊
ไก่นี่คือต้มกินหน่อย ใช่เหรอ คุณเอาก๋วยเตี๋ยวแล้วดิพี่ใจ
เราเตี๋ยวแล้วเนี่ย
เออก็มาว่ะเนาะ
ตอนนี้นายรอพี่บอยแทบคนเดียวเลยนะ
บอยคิดจะใช้มันรอยมันขาดใจตายไปเลย
ไม่เหนื่อยวะ บอยเลี้ยงต้มหน่อยวันนี้
พี่บอยเล่นกระท่อมอ่ะ วันนี้พี่บอยเป็นเสียซะหน่อย
เราไม่ได้ไปเสียนะ
เลี้ยงนั่งกระท่อมเลี้ยงนั่งกระท่อม
เป็นเสีย
ไม่ต้อง ทำที่เตะบอลนี่
ไม่ได้ไปเมืองกับเขา
ไม่ได้เตะนานแล้วเลย
ไม่ได้ไปเมือง ก็ปลุกตุ่ม อ๋ออันนี้ครูนะปลุกเนี่ย
ครูอ่ะ กี่ก็ครู
ลาติครู
อย่า
หรือว่าอบตด้วย
วันนี้วันหยุดพี่บอย
แต่วันนี้วันครูนู่น
หืม
บอยขายต้ม
แต่สมัยก็ครูกินนู่นอ่ะตะลุงเป็นไงอ่ะ กากินกาหอมกากิน
ข้าวหอม
นี่ในฝั่งนี้นะตะลุงกาตะลุงครูสมบูรณ์เลยตะมึง
ไอ้พวกก็บอกวันแต่งเหนือ
ตะมึง
ครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ
ตะมึง มาช่วยตะลุงกายเนาะ
สวัสดีครับ